มาให้บัดนี้ก็จะบ่จับก็บ่คืออีกบัดนะ ก็เลยจับไปเต้น
เขาสู้ทุ่งปุ๊บแล้วบอลเขาก็มาตำจองเขาเมาอย่างไง
มานี่เขาก็คิดว่าเขาเป็นคนเวียดนามเขาก็ตีเนียนไป
บอกเขาก็บอกว่า
ทำอีทหนนะทำอีทมานี่ครับ
เลิฟ ฮักเล่าฮักกันเลี้ยงเขาว่า
มานี่กูก็บอกเขาว่า from ลาวโอ้ I love ลาว เอาทุงมาให้ก็เลยเอ้า
ลาว ลาว
แบบ
ลาวเวียด
คือคนเวียดเนี่ยเขาจะเป็นแบบ feel แบบเขาหักษาขนาดทุกคนเลย ตอนนี้ก็หอดในเมืองนะทุกคนเนาะแต่ว่าป้าเราจะกลับไปกินข้าวห่านนี่ มันเป็นห่านดัง คนหลายจิบหายหลายแท้หลายว่า หลายที่แบบว่าหลายแห้งขนาดซื้อห่านว่า หยังวะ นาหางคำนึก <laughs> นาหางคำนึก แม่นว่านาหางคำนึก ซื้อห่านมาจะได้วะ นาหางคำนึก
Đà Nội Đà Nội.
เขาต้องถาโต๊ะมาเลย โอ้บอกเหี่ยวพามากินคนร้ายขนาด ยืนเหนือกันเนาะ ห้องนี้กันหวากๆอยู่เวียดนามกันเลย อันนี้ธรรมดาเลยนี่ไปด้านหนังแห้งวุ่นวันวุ่นวันเลย เดี๋ยวเราถ่าเขาไปกินข้าวอยู่ไหนกันนะทุกคนเนาะมันต้องได้ถ่าคน เขาได้โต๊ะแล้วตอนนี้
อันนั้นคิดลวกกันนะ มีบ่
กะไอ้เครื่องเมียวเนี่ยเอาบ่
นี่เด้เอาไหนก็ได้ บูบองโขตูนี่เด้ คาลอโขตู
อันนั้น
คาบองลาเขาตู
กะ กะบ่
กะหม่อง
กะบอก
อหย่างวะ
ไอ้กะบอก
เด้เห็นป่ะ
Hai gì à, hai niêu hai niêu
เนี่ย
một thử mình gọi hai gì ăn tại vì một một thức ăn bên này là một gì là chỉ đủ cho ba tới bốn người ăn.
เออเออเออ
เนี่ยตามเงินแล้ว
Dạ 8 người là mỗi dĩa mình gọi hai, à, mỗi phần là mỗi món là mình gọi hai dĩa.
ห่านอยู่นี่คนโคตรหลายทุกคนเอ้ย
เนี่ย
ถ้าอยู่เวียดนามท่านเป็น ห่านดังนะคนจะ
Mình có bốn miếng như món thịt xào đặc sản của Huế không anh?
แบบ มัดแหย่เขาเลยแหละอันนี้นี่เขา
เมื่อจะมีวันอยู่
เบิ่งเอาไว้บนนั่งเขาจนแหย่มาเบื้องนี้ได้นี่
อะไร ผิด
คนเต็มเลยกะแบบไอ้เฮามานั่ง
ผิด แซ่บมันก็เต็ม
พูดอะก้าวว่าสิออกเลยซุปเขา
คอเต่า
Thịt kho tàu à?
จริงๆนะ
เนี่ย
ฟิวแบบนั้นนะ คักกันหมา
ยังเอาผิดคอเต่าอ่ะ
สองอย่างแล้ว
ทิดอันนั้นทิดลวกช่าง
ผิดลวกแถวลวก
Thịt luộc tôm chua.
เนี่ย
ผิดลวกต้มจัว
ทำยานบ่
กับอันนั้นเด็กขัวผักบุ้ง
ผมเอาบ่ขวผักบก ขวผักบก
เอา
หรือแกงอะไรกินบ่
ขัวไข่เด็ก
แกงส้มกินบ่ แบบ
Đúng rồi là em ơi.
ไปขอกันจัว เดี๋ยวกันจัวของ
Dạ có canh chua, mình muốn ăn canh chua hến hay canh chua cá bớp hay canh chua cá kia?
อ่ะ เออ กันจัวกะ
เดี๋ยว
Cà ria
นี่
cà
Dạ,
à.
ตังมาหน่อยหลายอาหารมันขับคนจะมันนั่งใหญ่แล้ว แหย่กันเลยนะทุกคน
Một tô thôi.
มันเป็นห่านหยังวะห่านแบบอันนี้มันเป็นห่านแบบไหนเขาแบบปกติ
Ok,
เกิมเหนียวนี่แหละ
กำเหนียว
เกิมเหนียวเกิมเหนียว
เกมเหนียวเกม
เกลือเหนียวมันคือหยัง
เขาหมอดินนั่นเด้
เขาหนึ่งใส่หม้อมันบ่แล้วเขาตักใส่หม้อให้เราซื่อๆติ
เออหมอดิน บ่หนึ่งใส่หมอดินเลย
แม่นใช่บ่
เออ
Cóใหญ่
แม่นติเขานึ่งใส่นั่นแหละเขาตักใส่หม้อให้เราซื้อเราบ่เห็นเลย
ฮะ
หาเบิ่งเอา
ฮะ
หาเบิ่งเอา
ไม่ต้องผัดผัก
เขาหุงใส่หม้อหมอดินนี่นะ
ผัดผัก
แต่ว่าอาหารน่ะก็เป็นแบบพวกอาหารแบบทั่วไปแม่นบ่
อันได้สั่ง
เออก็คือ
อาหารน่ะ
เฮาสั่งนั่นแหละคือเฮากินนั่นแหละมีติด
เนาะ
ขัวผักบุ้งอิหยัง
อ้าวอันนี้ไปนะไปเซเนเฟเปซี่เหรอเฮวิโกเหรอ
อืม สั่งเป๊ปซี่แน่เนาะ
เอวิซอน
Bên em có mấy món gà cũng ngon
สั่งเป๊ปซี่
เอวิซอนไปนะ
Đâu
ไปเฟเนเฟซี่
à, dạ ông có được.
เดี๋ยวเราถ้ากินก่อนนะทุกคนเนาะ เป็น signature ของร้านเนาะทุกคนเนาะ
อันบ้านเรานี่เนี่ย
อิหยัง
บ้านนั่นนี่มันยัง
เอาใส่กระดูกแล้วนั่นน่ะกัน เป็นหยัง
อ่านคล้าย
โอ้เขานึ่งใส่นี่เด้อบ่นี่
แม่น
แม่น
ข้อหนึ่งที่นี่
แม่น
แม่น
ข้าวเหนียวบ่เออข้าว
ข้าวเหนียวอ่ะ
เขาหุง
เขาเจ้า
ข้าวเจ้านี่นะ
เจ้า แต่ว่าเขานึ่งใส่อันนี้เนาะทุกคนเนาะเขาหุงใส่อันนี้นะเขาเฮ็ดจั่งใดวะ
หุงเลยบ่ได้นึ่งเลยหุง
เขาหุงได้เลยวะ
เขาไปอบเขาไปอบ
เขาใส่ข้าวใส่น้ำแล้วก็ เอาทั้งหม้อเนี่ยนะไปค้างใส่ไฟ
เอาไปเวฟ
นี่ไหนอันนี้ไหนไปขังไฟบ่แม่นติ
บ่ ไปใส่ เตาถ่านเฮานี่แหละ
มันคือบ่ดำ
บทเรียนดับ
บ่ายที่มันหอมมา
เพราะว่าเขาน่าจะเอาไปลงหม้อใหญ่ๆแล้วก็นึ่งบาดเดียว
ไมโครเวฟบ่
เว็บบ่ได้ที่เว็บมัน
เอาไปใส่เตาใหญ่ๆน่ะได้
ก็ไปขังใส่เตาปีกก็คือปีกสี่ปีกยังนี่แหละ
เออ
มันก็ดำแต่ว่ามันบ่ได้ดำ
มันก็โคตรลง
นะ มันก็ดำแต่ว่า
ใส่ถ่านมันจะไปดำ
อืมถ่านเด้
บ่เฮ็ดไว้นั้นมันเผื่อมึงสิหุงได้อันหนึ่ง ไปคุมใส่เตาถ่าน
น่าจะ
เนี่ยเอาไปลงถังใหญ่ๆนะ แล้วก็อันนั้น
หรือว่าเขาต้มน้ำบ่วะต้มน้ำข้นแล้วเขาหุงเอา บ่ได้เนาะ
มึงบ่ฮู้กับเขาดอกนี่บางทีเขาอาจจะหุงบ่อนอื่นเขาตักใส่แล้วก็แล้วไป
สั่งจักหม้อนี่
ถามเขาบ่
ถามเขาติ
บ่สั่งจักหม้อแหละแฮว
หาหมอบ่
มันบ่พอที่คนละหม้อแล้วเด้นี่
อ๋ออะไร ยัง อัน cái này có năm năm nồi đúng không?
นี่เห็นบ่
Năm
ใน TikTok
lấy thêm đủ không? Lấy thêm ba nồi nữa.
พวกจีนพวกเวียดเข้ามา เฮ็ด
Tám mươi.
หุงข้าวใส่หม้อดิน
Cái này mình nấu đó.
ที่ว่าที่เจอทุกคนมองไม่เจอ
เก็บเอา
ฮะ
เก็บเอา
นี่เราก็เหี่ยวให้
Nồi nấu nấu đi nó không đen. Nó không đen.
ดีแต่สีโทรศัพท์กูสีนี่ แต่คือกันจิพาย
กำลังถามเขาทุกคนเนาะ
มันเป็นนี่เขาเอาน้ำแล้วเอาเขาเอาน้ำใส่ แล้วเขาจะเอาเขาหม้อใหญ่ๆอีกอันหนึง
นี่
บ่ได้ผ่านไฟ มันก็สิฮ้อนบัดนี้อ้ายฮ้อน
โอ้ ว่าแล้ว ใครจะไปค้างใส่เตาเพื่อมันสิได้สุกเพื่อสิได้กิน
กระซ้ำเตาแล้วมันผ่านหม้อเด้มันมีหม้อ
บ่ได้
กระซำเตาเขาเอาไปใส่หม้อต่อเอาไปใส่หม้อต่อหุงบัดเดียวได้หลาย
ลองแจกมันแข็งอุ้ยอ่อนเด้อ อ่อน
ซึ่งวันหนึ่งไอหอน หรือว่าไอ มีเรื่อง
อาหารก็จะมีแบบ เวียดกินนะทุกคนเนาะมีต้มเค็ม ขัว ผักบุ้ง หมู แล้วก็อันนี้คือแปลกตาขนาด
กาบอง
ปลาหยังก็
กาบอง
กาบอง มันคือหยังวะกาบอง ปลาดองแม่นบ่
เนื้อ
ต้มเข้มปลา เป็นชื่อมันกาบอง
ปลาบอง
ยำกินบ่ได้เด้อ
แม่นเหรอ
กินมะโตมเลย
ตัวมันจะเป็นแบบทุกสีเนี่ย มันหัวมันสีมัน
กินมะหัว มะโต
เออ เอาสิมันหลายเนาะ มีไข่มาจาก กาบอง
ปลา
กาบอง
ปลาบอง
บ่แม่นปลาบูบ้านเฮาปลา
ปลาบอง
ปลาลาย
ปลาไหล
กาบองในบ้านเฮาเพิ่นไป
ใช่ปะ
ปลาบ้านเฮามี
บ้านเฮาเขาเอิ้นไปหยังวะ บ่มีเลย บ้านเฮาเอิ้นลูกปลาคอ ปลาบอง คนหลายขนาดทุกคนเลย คนจนรถ ตอนนี้ก็มาฮอดโรงแรมแล้วเนาะทุกคนเนาะมาพักโรงแรมอยู่เวคืนหนึ่ง600,000ใจกลางเมืองเลย มื้อแรกนะเฮาก็สิไปย่างดินอีหยังวะกูลืมตลอดเว้ย อีหยังวะ
ตะแวน
ตะแหวดเออโอ้
หาดเบียร์
ตะแหวด มันเอิดแนวสื่อว่าสื่อตะแหวด ห้องนี้โอเคอยู่ทุกคนเสียอย่างเดียวก็คือ <laughs> ว้าวโดดมาเมื่อกี้นี่เกือบแอวหักเบิ่งเลยนี่ เนี่ย แข็งขนาดมันเป็นเสื่ออยู่บ่มันเป็นหยังวะแผ่นปูนมาจากนี่ ย่านแผ่นปูนอยู่แล้ว แต่ก็โอเคอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ทุกคน ในมื้อแรกเราไปเลาะให้สิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งอีกนะ มื้ออื่นเราออกจากโมงวะ
เราไปสอบได้มื้อ
โอ้ย
มื้อเช้าก็ได้เฮาบ่ได้แวะเอากระเทาะกระเทาะอันนั้น
อยู่นี่มันไก่นะ
เตียงโคตรแข็ง
อยู่นี่มันไก่ดานกว่า
เตียงโคตรแข็งเลยโอ้
เตียง
เขาหักมา
เตียงแข็งจิบหาย แต่เพราะราคามันจึงถูกเนาะ600,000ใจกลางเมืองปกติก็เป็นล้านพู้นแหละ
ไปอยู่แถวๆนี้มัน เตียงต้องแพงกว่านี้โรงแรมใหญ่ๆ
แข็งขนาดแต่ว่าก็ได้อยู่ทุกคนนอนอยู่
เขาก็บอกอยู่โรงแรมเขาเฮ็ดรีโนเวทใหม่ว่าซั่นเออยามันนอนคือเดียวนี่ยามันดอกอย่าจมนะ
คันเขาเฮ็ดแพงมันก็สิมีคนพักเด้ เขาก็เฮ็ดส่ำนี้แหละสมราคามันนี่แหละ เดี๋ยวนอนพักผ่อนก่อนทุกคนบัดนี้ มันเป็นแบบดาวเทาเลยนะ มันเป็นแบบคนนั่งเลยเนาะเขาสิไปนั่งใช้สมัย โอ้ปลาหมึกปลาหมึก มาถือวันชาติเวียดนามทุกคน
สามมาเป็นพ่ออยู่
ตอนนี้ก็พ่วงกับเนาะทุกคนเนาะเมื่อคืนนี่เฮาก็ไปพอดีถึงจังหวะวันชาติเวียดนามเนาะ เขาก็เอาทุ่งมาให้บัดนี้ก็จะบ่จับก็บ่คืออีกว่าตา ก็เลยจับไปเต้น
เขาสู้ทุ่งปุ๊บแล้วบอลเขาก็มาต่ำจองเขาเมาอย่างไง
มานี่เขาก็คิดว่าเฮาเป็นคนเวียดนามเฮาก็ตีเนียนไป
บอกเขาก็บอกว่า
ทำอีทหั่นนะทำอีทมานี่ครับ
เลิฟ หักเหล้าหักกันเลี้ยงเขาว่า
มานี่กูก็บอกเขาว่า from ลาวโอ้ I love ลาว เอาทุงมาให้ก็เลยเอ้า
ลาว ลาว
แบบ
ลาวเวียด
คือคนเวียดเนี่ยเขาจะเป็นแบบ feel แบบเขาฮักชาติขนาดทุกคนเลย feel แบบ มันเป็นแบบคันวันชาติขนาดเขาจะออกมา
รวม
เต็มเบิดหนทางแล้วก็พากันเต้นเปิดเพลงกินเบียร์ อันนี้บ่เคยเห็นอยู่ไสจักเทื่อแบบนี้นะอยู่ลาวบ่มีเนาะอยู่ลาว
เรามีอยู่แต่ว่าให้นอนเรือน
มี
มัน
คันวันชาติอยู่ลาวนี่มีอยู่ปิดห้านปิดโฮงเด้อพวกเจ้า ห้ามคบงันเกิน12โมง นอนเฮือนไผเฮือนมัน อยู่ลาวจะเป็นแบบนี้เนาะอยู่นี่เขาจะแบบเขาแจกเงินอีกเลยคนเวียดนะเขาแจกเงินคน100,000 ดง แสนดงประชากรเวียดจักคนบ่บัดนี้50 ล้านฮอดบ่20 ล้านฮอดบ่
โอ้กลัวเลย
โอ้กว่านะ
หลายกว่าไทยอีกเด้อ
หลายกว่าใช่บ่
โอ้ย 80 ล้านคน
80 ล้านมาจาก
แปด
พวก
80ปลายล้าน
ก็ 80 ล้านคนคนเวียดเขาแจก คน100,000 ดงก็ถือว่าหลายได้80 ล้านคนมันตีเป็นเท่าใดบัดนี้ ไล่เบิ่งบัดนี้
เพื่อนหนึ่งมี10คนก็ได้ล้านหนึ่ง
แม่นเอาลองไล่80 ล้านคน
สิบ่
100,000คูณ80 ล้าน
สิบ่สิปลายตื้อพุ่นบ่
100,000 เอา
80 ปลายตื้อเลย
เนาะ
รัฐบาลที่แจกตัวนี้
แม่นเลย
แม่น
แม่บักแฮวแจก ไม่แจกแม่มาแจก
แม่นนะ
80 ล้านคน
แม่นนะธนาคารเขาโอนใส่บัญชีโดยตรงเลย
แม่นแม่น
อื
เขามีแต่แจ้งว่าพลเรือน
มธนาคารกลางเขาเนาะ
ทุกธนาคาร
โอ้
คูณ
แบบลูกค้าใส่ธนาคารใดธนาคารนั้นก็โอนใส่โลด
8 ตื้อ 8 ตื้อบ่วะ 8,000 ล้าน 8,000 ล้านก็8 ตื้อเนาะ แม่นบ่ ฟีลแบบ ถามว่าม่วนน่ะม่วนอยู่เดะเมื่อคืนนี้มันเป็นแบบ เฮาก็แบบตีเนียนเป็นคนเวียดนามอยู่ในเมื่อคืนนี้
มื้อนี้แฮ่งสิม่วนมื้อนี้เขาจูดธูปจูดหยัง
นี่เขาจุดพลุบ่
มื้อนี้แหละ
คือเฮากินเมื่อคืนนี่นะเฮาไปนะ
มื้อนี้ วันศาสตร์แท้ๆเด้
มันบ่ถึงมื้อวันชาติซ้ำมื้อวันชาติมันเป็นมื้อนี้ทุกคนเนาะ มื้อนี้เขาจะจูดพลุแฮ่งม่วนกว่าเมื่อคืนอีกบ่จักนะคนนี่แฮ่งสิออกมาหลายกว่าเก่า
เขาจูดตั้งแต่ 3-4 โมงเช้าพุ่นน่ะเขาจูด
ข้อยเห็นไลฟ์สดใน TikTok อยู่เขาก็อันนั้น
เขานอนถ่าอยู่ ถ่ารถถังรถหยังมาแห่แต่เช้า
เขารถถังแห่บ่
แห
เออ
เขาแห่ไหน
คือเฮาอยู่นี่อยู่เวนะทุกคนเนาะมันแม่นบ่แม่นเมืองใหญ่คันเป็นแบบพวกดานังฮานอยนี่แฮ่งสิแบบป้าคนนี่คือสิออกมาเต็มเลยเต็มแบบหนทางแล้วก็พากันฉลอง
แฮวบอกฟีลแบบเตะบานโลกเลยนะ
ใส่เสื้อทีมชาติ
ว่า
บานโลกอิหยังสิมันฟีลนี้เลย
อ่า
เวียดนามนี่จริงจังเนาะ
แต่ว่าเตะบาน
ตอนนี้ก็ ยังอีกประมาณ 3-4 ชั่วโมงแม่นฮอดด่านลาวเนาะทุกคน
แล้วยามฝนอยู่ตรงนี้นะ
ไปเดี๋ยวไปแวะกินข้าวอยู่เฮือนเอื้อยเนาะ แล้วก็กลับปากเซบัดนี้ เฮือนเอื้อยอยู่สาละวันเดี๋ยวเจอกันเด้อทุกคน